สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูว่าวนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสวันที่ 16 พ.ศ. 2568 นะครับ ติดลมยันเช้าเลยครับ คิดว่าจะไม่รอดแล้วครับ 3 ตัวนะครับ ธนูว่าว รอดอยู่3 ลำนะครับ อีกลำหนึ่งสโนขาดครับ ครับ หางยังยาวครับ นี่ครับ ท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยครับเหมือนฝนจะตกเลยครับ นะครับ โอ้มีเสียงเพลงด้วยที่ติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะนี่ ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศเย็นดีครับ อันนี้ของผมนะครับเนี่ย นี่3 ลำเลยครับ ใบพลาสติกลั่นยันเช้าทั้ง2 ลำไปไหวขาดตั้งแต่ กี่ทุ่ม ผมจำไม่ได้มือ รับชมเบ้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ใครเข้ามารับชมแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ